แม่รู้จักคำว่าแฟรนไชส์ครั้งแรกนะคะ 10 ปีที่แล้วอ่ะคือแฟรนไชส์เซเว่นเราไปทุกวันไงเราเห็นจุดอ่อนและจุดแข็งธุรกิจในประเทศไทย จุดแข็งก็คือคนไทยอ่ะชอบกินของอร่อย ซื้อง่ายๆ ต้องสะดวกไปถึงปุ๊บเขากินได้เลย แต่พี่ต้องคิดเยอะกว่านั้นของเราอ่ะทำเป็น product แฟรนไชส์ตัวแม่ไก่เองอะค่ะเป็นโรงงานผลิตเราก็เลยผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานอย. GMP ได้ เราเห็นจุดแข็งและอร่อยกับโอกาสที่เราสามารถผลิตได้รสชาติซ้ำๆเดิมๆพี่ก็เลยเริ่มต้นทำแบรนด์ก่อนจะทำแฟรนไชส์พี่ทำแบรนด์ก่อนหนึ่งทำยังไงให้ลูกค้ารู้ว่าเราอร่อยพี่เลือกกลยุทธ์เลยนะว่าอยากเปิดตัวกับพ่อค้าแม่ขายพี่ไปตลาดสดสนามเป้า อยากไปเปิดตัวกับคนกินให้รู้ว่าของเราอร่อย พี่ไปครัวคุณต๋อย อยากเปิดตัวให้รู้ว่าแม่ไก่ใจดีนะแจกอาชีพนะ พี่ไปรายการแจ๋วการจะเริ่มทำแฟรนไชส์บางคนบอกทำแค่ขาเดียวได้ไหมไม่เก้าอี้ต้องมีสี่ขา คุณต้องทำให้ครบคุณถึงจะยั่งยืน ตลอดเวลา 18 ปีของพี่อะพี่ทำแฟรนไชส์โดยไม่มีความรู้นะ สังเกตและลองทำเราตกผลึกแล้วว่าเราสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้แบบทางตรง ทุกช่องทางโซเชียลมีได้ทุกช่องทาง Marketplace มีได้ทุกห้างโอกาสมันเยอะแยะมากมายเลย อย่างที่พี่บอกว่าถ้าจะเลือกแฟรนไชส์ที่ยั่งยืนต้องเลือกแฟรนไชส์ที่ 10 ปีขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก